สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงเที่ยงๆนะคะ ของวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเขาจะเป็นมีดแล่นะคะ เป็นมีดแล่มีมาทั้งหมด 9 เล่มนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดของเหล็กตลับลูกปืน โอ้ไม่ใช่สิ ชุดนี้นะคะเป็นมีดแล่เนาะที่ทำมาจากเหล็ก มาจากเม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ เป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ ที่แม่ค้าเคยให้ดูเนาะชุดนี้จะเป็นค่อนข้างเล่มยาวนะมีเล่มสั้นด้วยเล่มยาวด้วยนะคะ ปลายแหลมค่ะ มีทั้งหมดมา 9 เล่มนะคะ ก็ก่อนอื่นก่อน เข้าเรื่องเนาะก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมก่อนนะคะภาคเหนือเนาะก็หลายจังหวัดค่ะ ที่น้ำท่วมเรียบร้อยนะคะ <laughs> โดยเฉพาะจังหวัดน่านเนาะน้ำท่วมนี่แบบเกือบทุกพื้นที่นะคะ จังหวัดแพร่ก็ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มท่วมเป็นบางพื้นที่นะคะเขาก็มีการแจ้งเตือนกันมาเนาะส่วนบ้านแม่ค้านะคะ อยู่ไกลไปนิดนึงเนาะอยู่ไม่ได้ติดกับแม่น้ำนะคะ ก็จะ อาจจะไม่ท่วมนะคะ เหมือนปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมในเมืองนะคะ เพราะว่าเขาติดแม่น้ำยมเนาะแต่ร้านแม่ค้านี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยังไม่ท่วมนะคะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูมีดแร่กันเนาะมีดแร่ที่ทำมาจากเม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ มีทั้งหมด 8 เล่มค่ะ อีกเล่มหนึ่งจะเป็นมีดเหน็บนะคะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะ เล่มแรกเนี่ยจะเป็นทรงแร่ที่ เป็นทรง สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 4.7 ค่ะ สัน 4 มิลนะคะ สัน 4 มิล ด้ามจับอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว ด้ามจับ 5 นิ้วโอ้ยด้ามจับ 6 นิ้วนะคะ เล่มนี้ค่ะ ชุดนี้เขาเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้มีเล่มเดียวนะคะ ดูความคมความ มีดแล่ร้านแม่ค้านะคะ จะคมกริบแบบนี้เลยค่ะ คมหวานนะคะ ถ้าสมมติว่าเล่มไหนที่ยังมีติดติดขัดขัดๆเดี๋ยว แม่ค้าให้ช่างเขาเช็คคมให้อีกทีเนาะ เล่มนี้นะคะ มีดแล่เม็ดลูกปืนนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ500 บาทนะคะแถมฝัก PVC ให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มใด ๆนะคะ ต่อไปเล่มที่2ค่ะ เล่มนี้เป็นทรงแคมนะคะ กว้าง 1.4 ยาว 6.1 สัน 3 มิลค่ะ สัน 3 มิลนะคะ ทุกเล่มนะคะทำมาจากเม็ดลูกปืนเยอรมันค่ะ นะคะไม่ได้หยิบมาเม็ดของเขานะคะ ก็เป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ แล้วแต่ว่าช่างเขาจะทำออกมาทรงไหนเนาะ มีทรงสามเหลี่ยมทรงแคมนะคะ แล้วก็มีทรงปลายแหลมค่ะ ทุกเล่มเล่มละ500 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่3ค่ะเล่มนี้กว้าง 1.3 ยาว 6.6 สัน 3 มิลค่ะ เม็ดลูกปืนนะคะเขาจะมีความแข็งมากนะคะ แล้วก็ทำยากค่ะ เนื่องจากเขาเป็น เม็ดเล็กนะคะ ยิ่งเล็กยิ่งทำยากนะคะ เพราะว่ามันแข็งมาก ยืดออกมาค่อนข้างยากนะคะสำหรับเม็ดลูกปืนนะคะ ถามว่าคมไหมคมหวานเจี๊ยบเลยค่ะ แล้วก็แข็งมาก ถ้าเป็นมีดแล่แบบนี้ก็จะเหมาะกับแล่หั่นซอยนะคะ ไม่เหมาะกับการสับเนาะเพราะว่าสันของเขาเล็กนะคะ สันบางแล้วก็ น้ำหนักเล็ก น้ำหนักสันบางแล้วก็น้ำหนักน้อยนะคะ น้ำหนักอยู่ประมาณ2 ขีด2 ขีด2 ขีดครึ่งไม่เกินนะคะ แต่ละเล่มนะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่4กว้าง 1.6 ยาว 8.1 สัน 2 มิลค่ะ เล่มนี้สันบางค่ะ เล่มเบาๆนะคะ สันเล็กๆนะคะ เวลาเราหั่นเราแล่เนาะก็จะเหมาะมากเลยค่ะ เขามีความบาง ดูความหวานของมีดแต่ละเล่มนะคะร้านแม่ค้ารับประกัน มีดทุกเล่มนะคะ แล้วก็แต่ละเล่มนี้ต้องหวานเจี๊ยบแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะ มีดแล่นะคะเขาจะมีความหวานความคมมาก ต่อไปเล่มนี้ค่ะ เล่มที่5กว้าง 1.5 ยาว 8.6 สัน 3 มิลค่ะ เล่มนี้เป็นปลายแหลมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างยาวนะคะ ยาวมากเลยอะ่ะ คมกริบเลยค่ะ เล่มละ500 บาทนะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC ให้ค่ะ ต่อไปเล่มที่6ค่ะ กว้าง 1.5 ยาว 8.7 สัน 3 มิลค่ะ สัน 3 มิลด้ามจับของเขาอยู่ที่ 6 นิ้วเท่ากันหมดนะคะ ตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่ค่อยดีเนาะไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์น้ำท่วมนะคะ หรือว่าสถานการณ์แบบตามชายแดนเนาะเกาะติดข่าวเกาะติดสถานการณ์ทุกเวลาค่ะ ช่วงนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะ เล่มนี้เล่มที่6นะคะ ต่อกันนะคะ เล่มที่7ค่ะ7ไปยัง ช่วงนี้นะคะ จังหวัดแพร่นะคะ ก็ มีแจ้งเตือนเนาะแจ้งเตือนน้ำท่วมมาทุกชั่วโมงนะคะ ว่าน้ำล้นตลิ่ง ให้ อพยพนะคะ ก็มีแจ้งเตือนมาทุกชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เนาะตอนนี้ก็ยังแจ้งมาอยู่นะคะสำหรับจังหวัดแพร่นะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ฝนตกไหมฝนปรอยๆค่ะ ตกไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามืดครึ้มทั้งวันนะคะ แล้วก็ปรอยๆตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ถึงวันนี้ยังไม่หยุดเลยเนาะปรอยๆแบบ ก็จะว่าหยุดก็ไม่หยุดไม่เชิงหยุดนะคะฝนเนี่ย แต่ว่าน้ำไม่รู้มันจากไหน มันเป็นน้ำเหนือนะคะ น้ำที่มาจากแบบแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะคะ ที่เขาล้น มาเนาะ ต่อไปเล่มนี้เล่มที่7ค่ะ กว้าง 1.5 ยาว 8.4 สัน 3 มิลค่ะ ยาวมากแม่ค้าไล่แต่เล่มที่สั้นสุดไปนะคะ เล่มสั้นสุดไปหาเล่มยาวเนาะ ทุกเล่ม500 บาทพร้อมฝากพร้อมส่งนะคะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีช่วงนี้ ต่อไปเล่ม8ค่ะ เล่มนี้ ยาวกว้าง 1.5 ค่ะ ยาว 9 นิ้วนะคะ สัน 3 มิลค่ะ ยาวมากเล่มเนี้ย เม็ดเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขายืดออกมาได้ยาวเนาะช่างเขายืดออกมาแบบนี้ยาวๆนะคะ แล้วแต่ว่าช่างจะยืดออกมาทรงไหนนะคะ คมกริบเลยค่ะ คมหวานมากแต่ละเล่มนะคะ เพราะว่าเป็นคมแร่เนาะคมแร่ก็จะมีความคมหวานแบบนี้ค่ะ1 ถึง 8นะคะ เล่มละ500 บาทค่ะ เม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ ต่อไปเล่มที่ 9 เล่มสุดท้ายจะเป็นทรงมีดเหน็บนะคะ เป็นเม็ดไม่ใช่เม็ด เล่มนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะคะเป็นทรงเหน็บค่ะ กว้าง 2 นิ้วยาว 8.5 สัน 7 มิลน้ำหนักเล่มนี้ 380 กรัมนะคะ เกือบเกือบ400 กรัมนะคะ เล่มนี้ชุดก่อนไหมคะให้ราคา 750 นะคะ เล่มนี้มันอยู่นานมากไม่ไปไหนสักทีเล่มนี้ <laughs> แม่ค้าให้ราคา 700 บาทนะคะ พร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ เป็นขัดผิวขาวแบบนี้เนาะ ดูความคมค่ะ แบบนี้ถามว่าฟันได้ไหมฟันได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักของเขาเกือบเกือบ400 กรัมนะคะ แล้วก็สัน 7 มิลค่ะ สันใหญ่นะคะ ก็สามารถเข้าครัวทำครัวแล้วก็ฟันไม้ได้ด้วยนะคะ แต่เล่มเขาไม่ใหญ่มากเนาะ8 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้แม่ค้าให้ 700 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้ค่ะ ชุดมีดแร่ที่สนใจนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น1 ถึง 8นะคะ เป็นเม็ดลูกปืนเยอรมันค่ะ แล้วก็นี้ชุดนี้นะคะ1 ถึง 8เป็นเม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ เล่มละ 500 บาทค่ะ เล่มนี้และเล่มนี้เล่มที่ 9 นะคะ เป็นตลับลูกปืนเยอรมันทรงมีดเหน็บแบบนี้นะคะ ก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 ค่ะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนค่ะ ขอดูรูปชัดๆอีกทีเลย ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ